สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับเราแล้วนะ channel เราเอ้ยผิด channel
เริ่ม
แล้ว
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวถ่ายลง story ก่อน
แป๊บนึงนะ
มา
ทุกคนกลับพบกับเราแล้วนะคะ channel อามิเลาะวันนี้เราจะมาทดลองสกุชชี่กลางหิมะกันค่ะทุกคน นี่ทุกคนดูหิมะ ซึ่งตอนนี้นะคะ หิมะตกหนักมากมาค่ะ เรามาดูกันว่าซูชิน้อยของเรา นี่นะคะ เนื้ออย่าลืมนะเว้ย นี่ทุกคน ระหว่างรอเรามาเล่นหิมะกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่ เอาแบบซีรีส์เกาหลี
사랑 때문에 힘든 거, 이별 때문에 아픈 거.
ทุกคนดูหิมะทุกคนดูหิมะนุ่มมากนี่เดี๋ยวลองทำแบบก่อน โห
หัวหน้าคะ เรา ลงไปนอนกับหิมะได้ไหมคะ
ไปนะ
ไปโดนหินทิ่ม <laughs> มีหินนะ
มันมีเหรอ
มันเป็นหินนะ ลึก ลึก ลึก
เปียกหมดเลยอ่ะ
มันเปียกสิ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ทุกคนคะเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ นี่เดี๋ยว ทุกคนดูความสโลว์ของมัน
เขาหนีหิมะกัน
เฮ้ย เฮ้ย
ไหน
แต่ถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้มันก็จะสโลว์
โฟกัส สโลว์มากอ่ะ
กบเลย
ซูชิของเราก็ทำการสำเร็จแล้วสรุปนะคะความเย็นทำให้สกุชี่สโลว์ได้จริงค่ะทุกคนก็ทุกคนก็น่าจะรู้นานแล้วเนาะ
กล้องเปียกแล้วค่ะ
그대 옆에 있기에 더는.
ซึ่งไหน ถ้าค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะการทดลองสกุชี่กลางหิมะของเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็ไว้นะคะบ๊ายบาย
ไม่กด
How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when.